สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตสวนหน้าบ้านนะคะ บริเวณหน้าบ้านของสุรีนะคะ ก็จะมีต้นไม้ผักผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็เน้นไปที่ผักนะคะ เพราะว่าเอออยากมีผักปลอดสารกินนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นโซนของพริกไทยมะละกอแล้วก็สมไทย ส่วนมากก็จะเป็นกระชายนะคะ อันนี้ผักชีฝรั่งค่ะ โหระพา ต้นกะเพรานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแมงลักนะคะ ต้นโหระพาจะเยอะนิดนึงค่ะ ช่วงนี้เพราะว่าเพาะเมล็ดเขาก็ขึ้นหมดเลยเสียดายก็เลยเนี่ยค่ะ เอามาแบ่งใส่กระถางไว้นะคะ เผื่อไว้แบ่งเพื่อนๆคนไทยที่มาเลเซียนะคะ ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นส้มค่ะ มะนาวมะกรูดตะไคร้นะคะ ที่นี่ก็ราคาก็ไม่ไม่ถูกนะคะ สามสี่ต้นสิบบาทละนะคะ สิบบาทบ้านเราเนี่ยค่ะ ดอกไม้ก็ต้องมีนะคะ ผักผลผลไม้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ กับต้นลูกฟิกนะคะหนึ่งต้นกำลังจะเพนว่าต้นลูกฟิกนะคะจะ